กับผมนายร้อย wongsatorn suwansilp ชั้นปีที่3เลขที่8ตอนสศ.1ครับ การลาดตระเวนการลาดตระเวนเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อรวบรวมข่าวสารหรือปฏิบัติการรบระดับหมวดหรือหมู่ปืนเล็ก สามารถทำการลาดตระเวนได้3แบบคือ 1. การลาดตระเวนรบ 2. การลาดตระเวนหาข่าว 3. การลาดตระเวนสะกดรอย การลาดตระเวนรบมี2แบบคือ 1. การซุ่มโจมตี 2. การตีโฉบฉวย การจัดกำลัง การลาดตระเวนรบมี2ลักษณะได้แก่ 1. การจัดแบบทั่วไป คือการจัดที่มีบก.หมวดและแบ่งส่วนย่อยๆลงมาเรียกว่าส่วนได้แก่ส่วนโจมตีส่วนสนับสนุนและส่วนระวังป้องกันปกติผบ.หมวดจะเป็นผบ.ส่วนโจมตี 2. การจัดแบบพิเศษจัดกำลังเป็นส่วนเช่นเดียวกับการจัดปกติได้แก่ส่วนโจมตีส่วนสนับสนุนส่วนระวังป้องกันแต่มีจัดเป็นชุดเพื่อความมุ่งหมายพิเศษคือชุดตรวจค้นชุดทำลายชุดควบคุมเชลยศึกชุดบันทึกภาพชุดพยาบาลการลาดตระเวนหาข่าวมีการจัดกำลังแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ 1 ส่วนหาข่าว 2 ส่วนระวังป้องกันการลาดตระเวนมี3อย่างคือ 1. การลาดตระเวนเป็นพื้นที่ 2. การลาดตระเวนเป็นเขต 3. การลาดตระเวนเส้นทางครับ